สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็นี่อู้ก็กลับจากใต้มาได้ที่บ้านกลับมาบ้านนี่ก็ได้ประมาณ 5 วันแล้วนะคะ ก็หลังจากที่กลับมาจากที่ใต้นะคะเราก็ชั่งน้ำหนักมันขึ้นไปทั้งหมด 3 โลใช่ไหมคะเป็น 61.3 เนาะ3 โลกว่าๆนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะคะว่าผ่านมาแล้ว 5 วัน เราลดน้ำหนักไปแล้วกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นตอนเช้านะคะทุกคน ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย 59.3 นะคะ น้ำหนักลดลงไปเยอะเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆดูนะคะว่า1วันนี้เราทานอะไรบ้างนะคะ น้ำหนักถึงได้ลดลงไปประมาณนี้เนาะ ตื่นเช้ามาแล้วก็ทำเชคโปรตีนเชคทานเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้ใส่เชคไปทั้งหมด 4 ช้อนเนาะ แล้วก็เขย่าเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะ อร่อยมากทุกคน กินหมดนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ อันนี้ซื้อต้มจืดมากินนะคะนะต้มจืดหมูสับเต้าหู้นะคะ ก็หลังจากที่เรากินเชคแล้วเราก็จะกินต้มจืดนี้ด้วยนะ ก็เป็นมื้อเช้าของเรานะคะ จะกินแต่ต้มจืดอย่างเดียวเนาะไม่กินข้าวด้วยนะคะ ก็คือเหมือนกินต้มจืดเปล่าๆไปเลย ซื้อมาจากตลาดนะคะ ไม่ได้ทำเองวันนี้ เวฟให้มันร้อนๆสักหน่อยเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมื้อเที่ยงของเรานะคะทุกคน มีผักมีปลาทอดนะคะ มีซุปไก่ มีแกงส้มนะคะ กินข้าวกันค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นอาหารมื้อบ่ายของเรานะคะ มื้อที่2ของเรานะ อูก็จะกินเป็นต้มยำไก่นะคะ แล้วก็ไข่ต้ม2ฟองนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ ก็อูก็จะกินอันนี้เสร็จแล้วก็หลังจากนี้ก็จะไม่ทานอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าอูทำ IF ร่วมด้วยนะคะ IF 20/4 เนาะ ก็กินอันนี้เสร็จแล้วก็ไม่กินอะไรอีกเลย ก็ให้หิวก็กินน้ำเปล่าเอานะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปทานกันเลยค่ะทุกคน ระหว่างวันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทานน้ำให้ได้เยอะๆนะคะ ก็คืออย่างน้อยก็2ขวดใหญ่นี่เลยนะคะ 3 ลิตรนะคะ เป็นอย่างต่ำนะคะ ถ้าเกิดใครจะกินเยอะกว่านั้นก็จะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากินแล้วแบบมันจะขับน้ำขับอะไรออกให้เราแบบตัวไม่บวมนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมทานน้ำกันนะคะ